โอเค สวัสดีครับ กลับมาอยู่ด้วยกัน กับเกม Final Fantasy เก้า part ที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ อยู่ในช่อง Chilling Drazut เนาะ อ่า ก็ part ที่แล้วเรามาบุกเมืองเทโนกัน เราต้องไปเอา อ่า ไปเล่นการ์ดเกม แต่ว่าตอนนี้เราไปทำ side quest ก่อน ไปละ บ๊ายบาย อ่า ประตูเซาที่เราเคยผ่านไปตอน ตอนที่อันลิมา ตอนที่อันลิยังเวลห้าเวลหกอ่า ตอนนี้ลิงก็เวลยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดละ ก็ชิวๆ ไป เราจะไปที่หมู่บ้านดาลี่ก่อน ไป เราจะไปทำ side quest ที่หมู่บ้านดาลี่ให้เรียบร้อยก่อน จำไม่ได้เหมือนกันว่า side quest คืออะไรบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆจัดการก็น่าจะเสร็จ ไป let's go และทีนี้เนี่ย เราเนี่ยอยากจะสู้กับ monster ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ monster ภูตจิตวิญญาณ ที่ชื่อมู อ่า เดี๋ยวเราลองวิ่งวิ่งวนๆหาดูก่อนเผื่อฟุกเจอ โอ้ อย่างนี้ดี ใช้ไฟเผาแม่ง โอ้ยจริงๆน่าจะขโมยก่อนลืม ไม่เป็นไร เราต้องเริ่มสะสมการขโมยของลิงแล้วนะ เพราะว่าลิงมันจะมีความแบบ จำนวนครั้งของการขโมยจะมีผลต่อความแรงของ skill อ่ะ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น เอ่อ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องไปตามบริเวณหรือเปล่า แต่ว่าคิดว่าไม่น่านะ อืม แอบน่ารำคาญนิดนึงเหมือนกัน แต่ก็ช่วยไม่ได้ มันต้องหาให้เจอจริงๆอ่ะ อ่ะ จบมา อ๋อ เจ็บเจ็บ ตายให้หมด บิสซาร่า เป้ง อ่า Gambling Defense โอเค เหมือนจะเป็นส่วน หัวเนาะ Twisted Headband ซึ่ง เราไปใส่อย่างอื่นดีกว่า อืม จะเจอไหมเนาะวันนี้ มันหายากอะตัวนั้นน่ะ <laughs> เดี๋ยวมันไม่ได้อยู่ในป่าวะ อ๋อ มันใช้ไฟ เพราะงั้นเมื่อกี้เราก็เลยใช้ไฟแล้วมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ โอ้เต็นท์เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมของแท้ อืม เอ๊ะเหมือนถ้ำอ๋อถ้ำยังอยู่นี่นี่ฮะ ถ้ำไอซ์คาเวนที่เราลงไปข้างล่างได้ ไม่เจอจริงอ่ะเอ๊ะมอนมันไม่น่าหายากนะมันเป็นบริเวณนี้จำได้นะ โอ้ดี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  อ่า potion ก็ยังดี ใส่ให้หมด เป้ง ไม่มีเหตุผลต้องหนีเท่าไหร่ ที่ไอ้พวกนิ้มพวกอะไรหาแป๊บเดียวเจอเลยทำไมตัวนี้มันหายากจังวะ <laughs> เออเข้าหมู่บ้านดาลี่ทำ quest ก่อนก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยหายากจริง น่าจะเป็นตัวที่หายากที่สุดแล้วล่ะไอ้พวก monster แบบไอ้ monster วิญญาณเนี่ย รอลิงขโมยสักทีหนึ่งก่อน จะได้ สะสมการขโมยไป โอเคเรามาเข้าหมู่บ้านดาลี่กัน เป็น บางทีพันนี้อาจจะนานเพราะว่าหาไอ้พวกนั้นก็ได้ โอเคไปเข้าหมู่บ้านดาลี่กันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคิดอีกทีหนึ่งว่าจะทำอะไร โอเคกลับมาแล้วก่อนอื่นเลยแวะร้านอาวุธเพราะว่าเราต้องการอาวุธโง่ๆในร้านนี้ อะไรอ่ะ โอ้ยนี่มัน ไอ้วิธีสู้การ์ดนี่ใช่ไหม เขาบอกว่าจะมี V ก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วก็ ไอ้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า A B C D E โอ้โอเค อ่าโรงงานปิดไปแล้วแต่ว่า ลูกสาวฉันเนี่ยก็ยัง run shop ด้วยกันอยู่ฉันเนี่ยอยากจะไปเที่ยวด้วยกันกับลูกสาวของฉันแต่ว่าเงินเก็บก็ไม่ค่อยมีนะ ช่วยดูแลร้านฉันให้หน่อยสักอาทิตย์ได้ไหมได้ ได้เลย คุณแม่ คุณแม่สวยมาก อ่า ร้านนี้ก็จะมีของเก่าๆขายอย่างเช่นล็อตเนี่ย ซื้อมาเลย สี่อัน เมดแล้วเนี่ย ซื้อมาเลยสามอัน พวกของแบบเก่าๆ แบบที่มันหาไม่ได้อีกแล้วอะไรเงี้ย rubber helmet อย่างเงี้ย ซื้อมา bronze helmet ซื้อมา เงิน เงินเยอะบอกเลย ซื้อแบบ ซื้อเล่นอ่ะ อ่า จะได้ตอนต้อง craft จะได้มีใช้ craft ประเด็นเลยนั่นอ่ะ แล้วมันไม่แพงมากไงเนี่ย ดูดิ แต่ละอย่างราคามันไม่ได้โหดเหี้ยมอำมหิตเท่าไหร่ ตอนนี้เงินเราก็มีเยอะแยะแล้วด้วย โอเค จำไอ้พวกนี้ได้ไหมอ่า อ้าว ไอ้นั่นหายไปแล้วเว้ย ไอ้เจ้าของโรงแรม นี่ อันนี้เป็นลูกแทน อ่า ขอหยุดหน่อย เพราะว่าเราต้องเติม เอ็ม พี ก่อน เราใช้ เอ็ม พี ไปค่อนข้างเยอะกับการแบบ ไอ้นั่นอ่ะ เออ <laughs> เอ้ย เมื่อกี้มันเติมของในหีบให้ปะ ไม่เติมให้ ของในหีบไปหมดละ โอเค หมู่บ้านนี้จะมีภารกิจให้เราทำอยู่อย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องไปขโมยเงินในฟาร์มโจโกโบตรงนี้ โจโกโบดูมีความสุขมากเลยที่ได้ออกมาที่แสงแดด อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีหีบหนึ่งด้วยที่ก่อนหน้านี้เราเก็บไม่ได้ ก็คืออีป้านี่มันบังอยู่ คือคุณป้าหลบหน่อยกูจะเก็บหีบ ไม่มันต้องเก็บได้ดิ คุณป้ามันต้องแบบ คุณป้ามันต้องถอยให้เราอะอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาดูกัน อ่ะ เพราะว่าโรงงานหมอกมันหยุดแล้ว เพราะงั้นเนี่ย เราก็เลยสามารถขึ้นไปข้างบนได้ ถ้าจำได้ไหมข้างบนมันจะมีหีบอยู่ อ่ะ เดี๋ยวนะ ขอไปตอบเพื่อนแป๊บนึง อ่า โดนเรียกไปดอท โอเค แต่ว่าเดี๋ยวเรามีภารกิจต้องทำก่อน ก็คือเราต้องขโมยเงินผู้ใหญ่บ้านก่อน อ่า คากัชชู อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แล้วก็ elixir โอเค คากัชชู น่าจะเป็นของที่มีอยู่แล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่า เอ่อช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวค่อยคิดอีกที เดี๋ยวพอถึงเวลามันโผล่มาปุ๊บเราก็จะแบบ อ๋อ โอเค มันโผล่มาละ อะไรอย่างนี้ อ่า นี่หัวหน้าหมู่บ้านไม่อยู่ เราจะต้องเช็ค room อันนี้ ดูอะไรดี ดู ladder แล้วกัน เออนั่นใครอ่ะ ชิเป๋ง อ่า ต้องพยายามทำให้เด็กไม่ตื่น อ่า เช็ค room ก่อน อ่า ดู shelf ดู shelf อ่านั่นใครอ่ะ ชิเป๋ง อันนี้เหมือนจะเป็น puzzle เล็กๆ อะไรอย่างนี้ อ่า ดู desk ก่อนก็ได้ เออ อ่า ได้มินิบราเน่มา ไปดูฮีเตอร์สิ นั่นใครน่ะ เฮ้ย ทำไมมันตื่นบ่อยอย่างวะ ไอเด็กเวรนี่ ใจเย็นๆนะ อ่า ตรงนี้ไม่มีอะไร แสดงว่าเราน่าจะต้องรอจังหวะที่เด็กมันแบบหลับหรืออะไรอย่างงี้ปะ เราถึงจะแบบเช็คได้ เหมือนมันจะไม่มีกฎตายตัวมั้งอันเนี้ย ลองดูดิ ถ้าจังหวะเด็กพลิกตัวอะไรอย่างงี้ได้ไหมปึ๊บ ไม่ได้อยู่ดีเว้ย หรือว่า อ๋อ เราเพราะว่าเราเข้ามาจากข้างบนไง เออ แล้วต้องไปเข้าด้านหน้าเราถึงจะเช็คจุดอื่นได้ นี่ เออ เออ ลืม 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 นี่เช็ค shelf เฮ้ยนี่ เห็นไหมมันหลับอยู่ อ่า heater heater นั่นใครนะ มึงใจเย็นดิ มึงนอนไปได้ไหมอ่ะ ไอเด็กสเปรด อ่า ladder ดู อ๋อเด็กมึงหลับไป ไอยูกิโอเอาเวทยิงมันได้ไหมอ่ะ คุ้นๆว่ามันอาจจะต้องมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลำดับการเช็คอะอย่างเช่นเราต้องเริ่มเช็คจาก shelf ก่อน จากนั้น เราก็เช็ค desk ต่ออะไรอย่างงี้มั้ง เฮ้ย ไม่ใช่เว้ย เหมือนมันน่าจะมี combination ในการเดินเดินไปเช็คอะเออ ประมาณนั้น น่าจะนะ อ่ะ เราลองเช็ค shelf ก่อน เด็กยังหลับอยู่ ถ้าเราเช็ค shelf ต่ออะอ๋อ ใช่ใช่ใช่เราต้องเช็คจนกว่ามันจะหลับปุ๋ยนี่ไงแซดแซดแซดไปแล้ว โอเค ไปเช็คฮีเตอร์กัน เออ นี่ไง ได้ mayor key แล้ว โอเค แสดงว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องไปเช็คนั้นต่อ มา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 ใช่ใช่เราเราเราต้องเงียบเงียบไว้ให้เด็กมันหลับปุ๋ยไปก่อน โอเค get ละ get ละ อ่ะ เชล เช็คสองที เช็คอีกทีหนึ่ง โอเคแล้วก็ปีน ladder กัน เอ้ยทำไมมันยังตื่นอ่ะ แสดงว่าต้องให้มันหลับลึกกว่านี้อ่าลองอีกทีหนึ่งหน้าหน้าน่าจะเป็นทีสุดท้ายละ Shelf Shelf หลับแบบหลับปุ๋ยไปเลยนะมึงอ่ะทีเนี้ยมึงไม่ต้องตื่นแล้วนะ ก็ยังไม่ได้แฮะก็แสดงว่ามันหลับมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอ อ่ะโอเคไม่เป็นไรเราลองไปเข้าอีกทางหนึ่งดูทีนี้น่าจะได้อยู่ ถ้าเกิดเราลองเข้าอีกทางหนึ่งปุ๊บ อ่ะลองเช็คดูลองเริ่มจากเด็กใช่ไหม อ่ะนอนไปไอเด็กสเปรด อ่ะนอนไปไอเด็กสเปรด โอเคลองปีนบันไดดูได้ละ ไม่มีโว้ยอุตส่าห์ดูตั้งนานโอเคจบละเราได้ Mayor Key มาละเราเข้าตรงนี้ได้ละ ไป ขโมยของ ตรงนี้จะมี เงินสามหมื่น เรามาขโมยเหมือนเงินเก็บทั้งหมดของหมู่บ้านอะ <laughs> บอกเลยว่าเอาเรื่องอะแบบเงินของหมู่บ้านก็เป็นของฉันยังไงล่ะ อ่าอันนี้ก็พ่อมันกลับมาเปิดไอ้นั่นละ นี่จำได้ไหมก่อนหน้านี้ก็มีให้ซื้อแค่นี้แหละโง่ๆดิ นี่หมู่บ้านดาลี่ตอนนี้มันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีไอ้หมอกแล้วดังนั้นมันจะทำแบบทำงานไม่ค่อยได้ และนี่เมื่อไหร่เราจะไปเอาของมันได้อะไร โอเคมาเราเดินมาตรงนี้นิดนึง จุดที่เราขึ้นเรือกันตอนนั้นจำได้ไหม มันบอกว่ามันไม่รู้เลยว่าไอ การขนส่งของมันน่ะ นำไปสู่แบบสงครามมันรู้สึกผิดมาก เราเข้าบ้านเขาหน่อย อ่า เอ่อต้องกดอะไรวะเนี่ยเนี่ย อ๋ออันนี้ดูเป็นเรือเหาะ ของ แบบโมเดลเรือเหาะนี่ อืม ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้มันจะต้องมี side quest ที่เอา coffee ได้สิ เดี๋ยวนะ ผิดทางหรือเปล่า อยากจะกินกาแฟดีๆจังเลยนะ อะไรประมาณนั้น เอ๊ะ มันต้องมีกาแฟดี มันต้องมีกาแฟให้เราเอาด้วยสิ ในหมู่บ้านดาลีเนี่ย คุ้นๆว่ามันมีนะ โชโก้ โชโก้ โชโกโบ เอ๊ะ จำได้ว่ามันต้องอยู่ตรงเนี้ย มันต้องมีแบบกาแฟดีๆให้เราเก็บหนึ่งอันสิ ไม่มีหรอ อ๋อ นี่ไง มันมีบางอย่างอยู่ใต้ลิ้นชักนั่นนะ นี่ไง Burman Coffee นี่ไงว่าแล้วมันต้องมี เออ คุ้นๆว่ามันมี เราจะได้ทั้งเงิน สามหมื่น แล้วก็ได้กาแฟอีกอันนึง ว้าว โอเค side quest ของเมืองนี้ก็จะประมาณนี้แหละ อันนั้นก็ยังไม่ให้เราไปสักทีเนาะ เดี๋ยวค่อยมาวันหลังก็ได้ โอเค แล้วทีนี้เดี๋ยวเราก็จะเอากาแฟไปให้ลูกพี่หน่อย อ่ะ อยากกินกาแฟดีๆจังโว้ย แล้วเราจะไปหากาแฟดีๆจากไหนดีเนี่ย แสดงว่ากาแฟที่เรามีนี่มีไม่พอนะเนี่ย อืม โอเค ไม่ว่ากัน ตอนนี้เราได้กาแฟเบอร์แมนมาละ แล้วเดี๋ยวค่อยคิดอีกทีว่าเราจะทำกาแฟอีกอันนึงที่ไหนดี โอเค งั้นเดี๋ยวตอนนี้ยังไงเราก็อยากเจอ monster ตัวนั้นจริงๆ แต่มันเหมือนมันจะยากเหลือเกิน โอเค บิซาร่าฆ่าทิ้งไปเลย เป้ง หลับ อ่า ได้เดมิแล้ว โอเค ลูกพี่เปลี่ยนไปใส่ Auto Reflect ไหม ไม่เป็นไร ใส่อันนี้ก่อน Auto Float ก่อน Auto Float เป็น skill ที่จะทำให้เราลอยได้ มันโคตรตลกเลย เจอแล้ว เจอจนได้ เอ้ย เจอแล้ว หาตั้งนาน อ่า มู่ อยากได้อหน่อยน่ะได้เลยกูมีให้มึงเป็นล้านอันอ่ะ ย่น จึ๊บ หาตั้งแต่ part เท่าไหร่วะจำไม่ได้แล้วนี่มันบอกว่าขอบคุณครับ จริงๆมันจะต้องบอกต่อให้เราไปเจอ ghost แต่ว่าเราเจอ ghost ไปก่อนหน้านี้แล้วมันก็เลยไม่ได้พูดอะไร อ่า โอเค โอ้ได้ เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยงั้นตอนนี้ก็จะเหลือ Auto Reflect ใช่ไหม Auto Float แล้วก็ Accuracy บวกใส่ Accuracy บวกก่อนอันนี้ Auto Float ใส่แล้ว ก็จะเหลือ Auto Reflect ใช่ไหม อ่าโอเค ส่วนพวกนี้เหมือนจะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษแล้วมั้ง อันนี้เปลี่ยนไปใส่ของโง่กว่านี้นิดนึงแล้วกัน จริงก็ไม่ค่อยอยากเปลี่ยนไปใส่ของที่อ่อนกว่าหรอกแต่ว่าเผื่อต้องใช้ craft หรืออะไร แต่เท่าที่ดูไม่น่ามีอะไรที่ต้อง craft นะพระเอกใส่ของดีๆไปแล้วแหละ เหมือนอันเนี้ยใส่ magic ไป โอเค ไปตรงนี้หมดธุระละกลับกัน จริงๆเราน่าจะต้องได้กาแฟครบแล้วนะแต่เราจำไม่ได้จริงๆว่ากาแฟอันสุดท้ายมันอยู่ที่ไหน เดี๋ยวค่อยคิดอีกทีแล้วกัน มันมีมันจะมีกาแฟทั้งหมดสามอันอะเรื่องเกมนี้ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยว part นี้เราอาจจะตัดเร็วนิดนึงก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปตีดอทกับเพื่อน แล้วก็ part นี้ไม่แทบไม่มีเนื้อเรื่องเลยเพราะงั้นเดี๋ยว เออในเมื่อมันไม่มีเนื้อเรื่องเราก็ อาจจะ slack off ได้แป๊บหนึ่งอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอตั้งฉากไว้ตรงนี้ก่อน อ่า โอเคระหว่างนี้ก็จะพูดโม้ๆซั่วๆไปก่อนนะอ่า ก็คือไอ้ quest กาแฟเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามอัน อ่ามันจะต้องเราจะต้องหากาแฟมาให้ไอ้ลุงมอริสเมื่อกี้แหละอืม ซึ่งกาแฟอันแรกเนี่ยมันจะอยู่ที่ป่าโจโกโบะซึ่งเราไปเก็บมาแล้วอ๋อมันอยู่ที่มาไดซารี่ ลืมไปเก็บ Burman Coffee มันอยู่ตรงนั้น โอเค ว่าว่าแล้วเพราะปกติตอนเนี้ยมันจะต้องได้ แบบครบละ ลืมไปเลยไม่เป็นไร อ่าซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำครบเนี่ยเราจะได้เรือเหาะ อ่าที่ตั้งอยู่ในนั้น อ่ะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง โอเค ไม่เป็นไร ดีละ ที่เรารู้ว่ามันมีแบบอันนั้นอยู่ด้วย ไป ลืมเก็บ Burman Coffee มาจากมาไดซารี่แหม ปวด โอเค เดี๋ยวเราจะทำทุกอย่างให้เสร็จใน part นี้ก่อนที่จะไปต่อยกับ ไอ การเล่นการ์ด เราน่าจะมีการ์ดเก่งๆ พอที่จะใช้ชนะทุกคนนะ แล้วเราจะต้องสู้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะชนะการ์ดด้วย ถ้าแพ้เราจะรีบอกเลย เกมมันโหดร้ายขนาดนั้นอ่ะ ปีกเหรอ รอตีก็ได้ ที่จะใช้เวทไม่ให้อะไรหรอก ใช้เวทมันนาน ตีไปเลยง่ายกว่า โอเค ไปต่อ จื๊บ โอเค กลับมาที่เมืองเทโน โอเค เมื่อกี้เรายังไม่ได้ไปทางขวาเลยใช่ไหม จำกันได้นะ ทางขวาจะเป็น โซนที่มีของ เล่นให้ซื้อนิดๆหน่อยๆ ซึ่ง จริงๆก็ไม่คิดว่าไม่มีอะไรเท่าไหร่หรอก แต่ว่า มาเช็คเช็คหน่อย โอเค ไม่มี จริง High Potion เราเริ่มเหลือน้อยแล้วนะ เดี๋ยวน่าจะต้องซื้อมาเพิ่มอีกหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร คือเดี๋ยวพอเราได้เริ่ม ขุดโจโกโบเล่นเท่านั้นแหละ รับรอง High Potion ล้น นี่ตรงนี้ปกติเราจะไปได้แต่ว่าตอนนี้เราโดนไอ้นั่นอยู่ อ่าเขาบอกว่าเขาจะดู rank Treasure Hunter ให้เรา rank F ห่วยแตกมาก มันจะขึ้นกับจำนวนครั้งของการขโมย เนี่ยโปสเตอร์ของอาจารย์แดง <laughs> ค่านำจับหนึ่งหมื่น <laughs> อาจารย์แดงแกเป็นคนดังแถวนี้นะ เมืองนี้มีคนให้เล่นการ์ดด้วยเยอะอยู่นะ โอเค ตอนนี้เรามีเงิน สี่หมื่นสามพัน ใช่ไหม มาเราไปซื้อของช้อปปิ้งกันอีกนิดนึง กาดิวน่าจะต้องใช้อีกหรือเปล่า ไม่รู้ เดี๋ยวไว้ก่อนก็ได้ ซื้อซื้อไปเลยก็ได้ ไม่เป็นไร แลกเกอร์อะไรเงี้ย เงินเราเยอะ ซื้อซื้อไปให้หมด คือก็อยากมีของแบบเยอะๆนะ แต่ว่าแบบก็นึกออกใช่ไหมว่า เงินเราก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ แต่นี่ก็ซื้อเล่นเยอะอยู่นะ อ่ะ Twist Headband เมื่อกี้เราใช้ไปอันหนึ่งใช่ไหม ซื้อเพิ่ม นี้ซื้อเพิ่ม ใส่ได้อยู่สองคนในเกม ซื้อเพิ่มเฉย <laughs> แล้วมันจะไม่ให้หมดตูดได้ไงวะเนี่ย ไปประมูลของกันหน่อยไหม ไปไปลองประมูลไม่ไม่เอาแล้วกันขี้เกียจ โอเค เราจะยังไม่ยุ่งกับ stadium เล่นการ์ดเลยนะ เดี๋ยวเราไป ทำนู่นทำนี่ให้เล่นให้เรียบร้อยก่อน โอเค เรามาดูกันว่าเราทำอะไรเพิ่มได้อีกไหม เอ่อ Magician Robe อยากทำเพิ่มอีกสักอันนะ แต่ว่า ไว้อันเดียวก็ได้ ไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหาอะไร Gold Choker จำได้ไหม ที่ต้องลำบากลำบนไปทำกัน Germinus Boots ต้องใช้ Desert Boots และ Desert Boots ก็ต้องใช้ อันนี้แต่ Desert Boots ทำง่ายอยู่ทำเพิ่มเองอันก็ได้ แล้วก็ทำ Germinus Boots แต่ Germinus Boots เราก็มีสองอันแล้วทำนี้มา อ่ะโอเค ประมาณนี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เรากดอะไร อ๋อ มันต้องใช้ Fork ไม่มี Fork ไม่นะ โหลดทันไหม ไม่ทันแล้ว Fork ไปแล้ว <laughs> เออ อะไรของกูวันนี้อ่ะ บาเลเต้หนึ่งอันพอแล้ว Power Belt หนึ่งอันพอละ จริงๆเราก็มีของดีๆเกือบหมดแล้วล่ะ อะไรวะ ฟ้องเนี่ย อะไรเนี่ย แล้วนี่คืออะไรอ่ะ ใส่อ๋อใส่ได้แต่ผู้หญิง โอเค ก็ว่าแล้วบางอันแบบคราฟมาก็แบบใส่ไม่ได้ ฟ้องไปแล้ว อุตส่าห์เก็บไว้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวลินบัมน่าจะมีขาย คิดว่านะ เกมนี้ของทุกชิ้นมันสามารถหาซื้อได้อยู่ เพราะงั้นไม่น่ามีปัญหามาก ต่อให้แบบบางชิ้นถูกซื้อถูกขายหรืออะไรอย่างเงี้ย ลินบัม เดี๋ยวเราต้องไปลินบัม อีกทีหนึ่งอยู่ละ ในแผ่นนี้แหละ แปลเรือ ถ้าจำไม่ผิดนะ หรือเรือเหาะเนี่ยแหละ โอเค อ่า งั้น part นี้เราจะตัดไว้แค่นี้ก่อนละกัน อันนี้ถือเป็น part ไม่ใช่ไม่ให้ยี่สิบแล้วล่ะ น่าจะเป็น สิบเก้าจุดห้า แล้วกัน ก่อนที่เราจะไป ส่งต่อก่อนที่เราจะขึ้น part ต่อไป งั้น part นี้ สวัสดีครับ